พูดหน้ากล้องให้เป็นธรรมชาติทำแบบนี้ ข้อแรก คุณต้องทำสมาธิก่อนค่ะ ก่อนที่คุณจะถ่ายคลิป คุณต้องทำใจให้สงบ ไม่ให้ตื่นเต้นครูแพรวาแนะนำให้เป็นหายใจเข้าลึกๆนะคะ ก่อนที่เราจะถ่ายคลิป เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ เราจะตื่นเต้น แล้วเราก็จะพูดผิดพูดถูก พูดไม่รู้เรื่อง ข้อสองนะคะ คุณต้องรู้จริงในสิ่งที่พูดค่ะ คุณจะไม่ตื่นเต้น และจะพูดได้แบบไหลลื่นมากๆ ถ้าเราพูดในสิ่งที่เรารู้ หรือว่าเราทำการบ้านมาแล้ว เรา list รายการมาเรียบร้อยแล้ว เราจะพูดได้อย่างธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ คิดว่ากล้องเป็นเพื่อนเราค่ะ เราอยากคุยกับเพื่อนแบบไหนเราพูดไปเลยค่ะ เฮ้ยวันนี้เราเจออะไรมา เราอยากมาเล่าหรือเราอยากมาแนะนำเราอยากจะเล่าให้ฟัง พูดเหมือนพูดกับเพื่อนไปเลยค่ะ แล้วเวลาที่เราทำบ่อยๆนะแล้วเราจะเก่งมากยิ่งขึ้น ตอนแรกๆทุกคนเขินทุกคนอายหมดค่ะ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด แล้วก็ไม่มีใครคุยกับกล้องเป็นมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นค่ะ ให้ทุกคนฝึกนะคะ ใครอยากพูดเก่ง อยากพูดได้เป็นธรรมชาติต้องฝึกค่ะ ฝึกพูดบ่อยๆ ลงมือทำบ่อยๆ แล้วคุณจะเก่งขึ้นเองค่ะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูแพรวาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ